เขาไล่เขาไล่ หินในมือ หมดหินเขาหมด ลุงเป็นใคร ผมมาดิ ลุงทำไมต้องกินไก่เขา เขาร้อนวิชาวะทุกคน โอ้ยยังการลอยโดนฟ้าเนี่ย เนี่ยมีอยู่ โอ้ รอยอะไรเต็มไปหมดเลย ลุง ลุงอะผมรู้ว่าลุงเป็นคนดี ต้องขอโทษพี่เอสซีก่อนผมจะวาง ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผม รวมทั้ง พี เอส ซี ด้วยครับผมซึ่งผมหายไปสองสามวันคือว่าผมเป็นตามหาความจริงนะทุกคนความจริงฝั่งพม่าแต่ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถจะปล่อยได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหัวช่องผมจะปิวแล้ว เกิดเหตุการณ์ไม่กล้าคิดคนที่ไปอะผมซึ่งโดนระเบิดแล้วก็ผมต้องปิด กล้องหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วก็ซึ่งผมไปฝั่งนู้นผมได้ไปพิสูจน์ดูดวงวิญญาณครูสาวที่โดนคลื่นใจตายได้เจอเต็มๆเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้ปล่อยแล้วก็ตอนนี้ซึ่ง ผมกลับมาถึง ท้ายหมู่บ้านหรือว่า ตรงที่ผมมาพิสูจน์ดูลุงคนนี้นะผมจะมาพิสูจน์ดูและผมไปหายไปแค่ไม่กี่วันทุกคนได้ข่าวว่า ช่วงนี้ออกอาละวาดใหญ่นะทุกคนคนที่มาเขาไล่กวดหมดเลยแล้วก็ชาวบ้านชาวบ้านแถวนี้เริ่มเดือดร้อนแล้วชาวบ้านเลยไปว่าผมแล้วก็ทำให้เรื่องเล็กๆทำให้เรื่องใหญ่แล้วทำให้ คนบริเวณนี้เดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนเพราะกลัวเขานะเดือดร้อนคือไก่เขาก็เริ่มหาย บางคืนนี้บางบางคืนเนี้ยได้ยินเสียงไก่ร้องแล้วเขาไปเจอเนี่ยไม่เจอไก่ ไส้หายหมดเหลือแต่ตัวเปล่าๆผมไม่รู้ว่าลุงคนนี้เป็นผีโพงหรือว่าเป็นกังหังหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันและวันนี้ผมมาคนเดียวซึ่งถ้าผมเจอคือว่าผมจะจับแล้วก็ พูดได้คำเดียวจับส่งตรงไหนสักที่นึงนะผมเพราะผมได้คุยกับครูบาอาจารย์ผมแล้วเพราะว่าครูบาอาจารย์ได้จุดธูปแล้วก็ได้หลับตาแล้วก็ได้เห็นว่า คนนี้มันร้อนวิชาแล้วก็เคยอยู่สำนักเดียวกันของอาจารย์ทุกคนนะแต่ว่าเขาร้อนวิชาเขาไปทางที่ผิดเขาไปทางมนต์ดำนะทุกคนแล้วก็ซึ่งวันใดวันหนึ่งเขา เล่นของเยอะเกินแบบว่า วันใดวันหนึ่งเขาไม่กินพวกเขาเลยเขากินแต่ของดิบๆนะทุกคนแล้วก็ทุกวันนี้เลยเลยกลายเป็นเรื่องที่ว่า ชาวบ้านเขาไม่รู้แต่ว่าอาจารย์ต่ออาจารย์จะรู้ว่าลุงคนนี้ พูดได้คำเดียวเขาเป็นเมื่อก่อนเป็นคนดีแต่ทุกวันนี้เป็นคนไม่ดี บางครั้งเนี่ย เขาอยู่ฝั่งพม่าหรือว่าฝั่ง นู่นเลยพูดไปได้ฝั่งลักกะเหรี่ยงก็เป็นไปได้คือเขาไม่กล้า อยู่แล้วเพราะว่า มีวันใดวันหนึ่งเขาจับเด็กแล้วดีนะ เขาไปเจอก่อนไม่นั้นเด็กคนนั้นอาจจะเสียชีวิตก็เป็นไปได้และวันนี้ผมได้เข้าอย่างนั้นผมกลับมาปุ๊บ ทางหมู่บ้านเขาบอกว่าต้องให้ผมเนี่ยไปจัดการไม่ว่าเชนไม่ว่าใครทุกคนไม่กล้ามานะ และกลางวันเนี่ยส่วนมากจะไม่เจอจะเจอใกล้ๆหัวค่ำเนี่ยซึ่งผมมาคนเดียวถ้าผมเจอแล้วผมจะจับแล้วก็ ผมจะส่งตัวไปให้อาจารย์ของผมนะแต่ว่าผมได้เตรียมข้าวของมาไว้เรียบร้อยซึ่งครูบาอาจารย์บอกว่าของนี้เราต้องลงคาถาหรือว่าอะไรสักอย่างซึ่งผมเตรียมไว้ก็ พร้อมที่เราจะจับเขาแล้วก็ส่งไปให้กับอาจารย์ของผมฝั่งพม่าซึ่งเขาจะกลับไปรักษาให้กลายเป็นคนดีนะตอนนี้แบบว่า เขาอาจจะแบบลืมๆตัวหรือว่าทำอะไรไปแต่ตอนนี้ไก่ในชาวบ้านเนี่ยเสียอย่างน้อยสิบกว่าตัวแล้วทุกคนแล้วก็ชาวบ้านเดือดร้อนเลยนะเพราะ ไก่ที่กำลังฟักฟักไข่หรือว่ามีลูกอ่อนเนี่ยตายหมดทุกคน พูดได้คำเดียวว่าตายหมด และ คืนที่ผมไปฝั่งพม่าทุกคนเดี๋ยวรอดูกันนะผมยังไม่ได้ปล่อยคลิปวิดีโอของผมทุกคนเห็นแล้วจะเดือดดวงวิญญาณครูสาวปริศนาโดน ชายคลื่นใจแล้วก็ตอนเนี้ยเริ่มเฮี้ยนมากคนที่ผ่านไปเนี่ยจะหลอกแม้ว่าคนเฒ่าคนแก่แต่ว่าเขายังไม่มีบุญวาสนาที่จะไปเกิดเพราะว่า เขาต้องใช้เวรใช้กรรมอาจารย์บอกว่าชาติก่อนเขาเคยทำไว้กับ คนอย่างนั้นชาตินี้เขาก็โดนอย่างนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราได้ดูกันแน่และในวันนี้เราจะมา จับลุงคนนี้ให้ได้ก่อนไม่รู้ว่าผมจะจะจับได้หรือเปล่าแต่ผมสาบานกับ ชาวบ้านแถวนี้ว่าผมจะจับให้ได้เพื่อไม่เดือดร้อนแล้วผมจะส่งฝั่งพม่าถ้าจับได้คือพรุ่งนี้ผมจะส่งตัวเลยเอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราไปกันดีกว่า ก็อะไรครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง เป็นโอกาส เหมาะมากแต่ไม่รู้ว่าไอ้ปวกนี้มันคือ มีอะไรสิ่งอยู่หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เราต้องย่องก่อนนะผมไม่อยากจะคุยเยอะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเขียดไหม อาจจะไม่เคยมีแล้วนะ เพราะลุงเขา ลุงคนนั้นคือว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบกินของดิบหรือว่าคนร้อนวิชานะทุกคน ผมหา สอบประวัติได้เลยนะเขาเป็นคนร้อนวิชาแล้วก็ เขาต้องกินของดิบทุกวันนี้ห้วยนี้ไม่มีเสียงเขียดเลยนะเหลืออีกตัวหนึ่งที่ลงอยู่นะซึ่งเขียดหมดปุ๊บไปหากิน ไก่ชาวบ้านเขานะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องขึ้นไปดู บริเวณนู้นนะ ดูทุกคนปกติจะได้ยินเสียงเขียดนะ นี่ ตอนนี้นะยังไม่มืดเราจะไม่เปิดไฟนะ เราจะย่องไปเรื่อยๆก่อน ทุกคนสังเกตดูไหม จะไม่มีเขียดร้องนะปกติเขียดโอ้โหดู ทุกคน ลอย ลอยเป็นบ่อเลยนะทุกคน เนี่ย ลอยเป็นบ่อเป็นบ่อเลยจากผมไม่อยู่วันสองวันนะผมไม่มากวนนะแล้วก็นี่ รอยหากิน รอยเขียดเป็นบ่อเป็นบ่อเลยดู เขาน่าจะอยู่ครับไม่รู้ว่าเราจะ เจอหรือเปล่าถ้าเจอ เราจะ จับเขาเพื่อที่ว่าจะส่งไปให้อาจารย์ผมรีบรักษาตัวนะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางป่าเจ้าในเที่ยงนี้จงปกป้องครูบาอาจารย์สิบท่าน ขอให้คืนนี้ผมทำอะไรสำเร็จด้วยเถิดจงคุ้มครองแล้วก็จงปกป้องผมในค่ำคืนนี้ ถ้าผมทำให้ล่วงเกินก็ขอให้ครูบาอาจารย์พิจารณาแล้วก็ชี้ชี้ทางให้ผมด้วยสาธุ นะโมพุทธายะ จงมองจงบิน จงบังบา สิ่งอันตรายขอให้พ้นจากตัวเรา วังวัง ยังเสียงกบบริเวณนู้นอยู่นะ มีนกด้วยนะทุกคน เสียงข้างหน้านี่นะมีนกอยู่ตัวหนึ่งทุกคน นั่น เจอนกไหมเนี่ยนกตัวเนี้ยมาโอ้โหนั่น ใกล้ๆนกเลย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วดูดูเฮ้ย ทำไมแกก็เดินไหวอยู่วะ เราจะย่องไปทุกคนดูดู จะย่องไปจับเขานะทุกคน เราจะส่งตัวไปให้อาจารย์นะ กำลังทำอะไรไม่รู้นะ เขาน่าจะ น่าจะรู้ว่าเรามาหรือว่าด้วย เฮ้ย อะไรวะ แกเขาทำแล้วว่าได้ยินเสียง ทุกคนแกเขาทำอะไรไม่รู้นะ แกไป จ้องไปไกลๆเลย แกเขาทำอะไรอยู่ดู เข้ามา เราจะจ้องไปไกลๆนะ นกมันทักเราอะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น นกทักเรานะเขาเริ่มจะเห็น ไม่รู้ว่านกทัก นั่น เขาเริ่มจะเห็นแล้วแหละทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
没，
เฮ้ย
这是，过来了，过来了，
เฮ้ย ยินน่าคุณทำไรขึ้นไม่ใช่เหรอ
过来了，
ฮะ
过来了，
เฮ้ยเฮ้ยมาเอาจริงเว้ย เฮ้ย ทำไม
过来了你，
ทำไมเฮ้ย มันโหดร้ายจังวะ
过来了，过来了，มา มา
เฮ้ย เฮ้ย
我在这里。
ทุกคนเขาเริ่มจะโมโหแล้ว เนี่ย ทุกๆเขามาอะไร ทุกคน เขาน่าจะลิ้นแรงนะเขาได้กินพวกเนื้อสัตว์หรือว่าเครื่องในไก่หรือว่าอะไรเนี่ยได้กินของสดดู ดูดู
แม่
ดูดู เฮ้ย โอ้ย ลุง
มา
ผมมาดีนะ
มา
ทำให้เราเข้าใกล้เลย นะ เขาเห็นเราทุกคนขณะเราวุ่นวายขนาดนี้เขายังเห็นนะ เราจะเข้าไป จับเขาให้ได้ทุกคน ไม่เป็นไร ลิ้นมึงดีก่อน เดี๋ยว นั่น ไม่เป็นไร ให้เขาหมดแรงก่อน แล้วนกพวกนี้ก็จะทักทำไมตอนนี้วะ ชู เฮ้ย ลุงเขาจริงนะทุกคน แล้วมีดเขาอยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยใครวะลงลงลง ทุกคนตอนนี้เขาน่าจะโมโหเดือดมากเลยนะแสดงว่าเขาได้กินเนื้อสัตว์เนี่ย ดูดิ เขาเริ่มจะหมดแรงแล้วเริ่มจะหมดแรงแล้ว ดู ให้เขาหมดแรง เดี๋ยว ไม่เป็นไร ให้เขาหมดแรงก่อนนะถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัว ให้เขาเริ่มหมดแรงก่อน คนที่เก่งวิชาคมหรือว่าร้อนตัวเนี่ยเราต้องให้เขาตอบโต้เราก่อนนะ เขาไปแล้ว หินในมือ หมดหินเขาหมด ลุงเป็นใคร ผมมาดิ ลุงทำไมต้องกินไก่เขา เขาร้อนวิชาวะทุกคน โอ้ยยังกับรอยโดนฟันเนี่ย เนี่ยมีอยู่ โอ้ รอยอะไรเต็มไปหมดเลย ลุง ลุงอะผมรู้ว่าลุงเป็นคนดี ต้องขอโทษพี่เอสซีก่อนผมจะวางกล้องก่อน แรงเยอะ แรงเยอะ จะเอาไง มา เอาละทุกคน ล็อกได้แล้ว เนี่ยนะทุกคนเขาดีนะผมจะยกอย่างนี้เขาจะเจ็บนะ เฮ้ย ขึ้น ทุกคน เราจะดู เขามีรอยสักอะไรไม่รู้นะ ให้พี่ซีได้เห็นจัดๆกันไปเลย แล้วก็รอยแผลหูไม่ใช่แผลเดียวทุกคน นี่แผลหนึ่ง น่าจะมีประวัติ แล้วก็นี่แผลหนึ่ง โหแล้วก็นี่อีกนะ ในบ่านี่เลย รอยโดนฟาน น่าจะเป็นรอยกระสุนปืน ไป เดี๋ยวจะส่งกลับไป นู้นอย่าตะกี้ก่อนนั้นเลยเลยเนี่ย ก่อนที่จะมืด ตอนนี้ เดี๋ยว ผมไม่ได้ห่วงโทรศัพท์หรือว่าห่วงอะไรนะ ผมจะ จับตัวเขาไว้ แล้วก็ ชิโน่ นั่ง อืม อืมอืม นะ อยู่เฉยนะ คน ตอนนี้ เขาจะหนีไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟก่อนนะทุกคน มา อย่าดิ้น มาลุกขึ้น อยู่เฉย อยู่เฉย ก่อน ถ้าไม่อยู่เฉยเจ็บ ไม่อยู่เฉยเจ็บอู ทุกคน นี่เขาดีนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะผูกมัดก่อน ทุกคนผมได้ สลบเลยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมได้ทำสลบอยู่ เอาละทุกคนตอนนี้สลบอยู่นะเดี๋ยวผมต้องรีบ มัดกับเชือกก่อนนะก่อนที่จะฟื้นนะ ผมต้องรีบด่วนเลย ลิ้นเขาแดง หนู เฮ้ย เฮ้ย สำนักเถอะ ฮะ ไป ขึ้น ดินอีกเก็บนะ ทนลิ้นขัดแรงมากเลย เชือกให้ไปไหนไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเชือกอาจารย์ให้มาบอกให้ไปไหนแล้วไม่รู้ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่มีเชือก เชือกที่ขายมา เดี๋ยวเราจะจับส่ง ทางอาจารย์เลยนะเดี๋ยวผมจะกลับไปผูกกลางป่าก่อน แล้วเขามีอะไรบ้างไม่รู้นะ แต่ที่สังเกตดูน่าจะมีรอยฟันหลายจุดนะ ฟันไม่เข้าแล้วมีนี้ เอานี้ ดูแล้วก็รอยฟันนี้นะทุกคนน่ากลัวมากดู ถ้าเรา ไปเถอะ ผมจะจับไปผูกไว้ที่อื่นก่อนนะทุกคนเพื่อไม่เดือดร้อนขึ้น จะผูกอะ ไม่รู้ว่ารู้สึกเขาไม่รู้ เดิน เนี่ยเดี๋ยว จะไปผูกไหนทุกคน มานี่เลยเผื่อว่าชาวบ้านมาเห็นแล้วชาวบ้านจะแก้เขา นี่ทุกคน นี่
嗯，呀呀呀！
เดี๋ยวทุกคนต้องขออนุญาตแป๊บนึงนะ ไปตรงนี้เลยเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมาเห็นนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต นั่งลงชี้เนาะ ชี้เนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยว ผมจะผูกติดกับต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะ เยอะ เนาะ มา เนี่ย อะไร เฮ้ยจะสู้เหรอ เฮ้ยอยู่ นั่นนี่ โอ้ สู้เหรอ เฮ้ย เราจะผูกไว้อย่างนี้ดีกว่าทุกคน ก่อนจะผูกได้สักที เอาละทุกคน ตอนนี้ผมผูกไว้ให้ยืนท่านี้ทั้งคืนเลย ในเมื่อฤทธิ์เขาเยอะนักเยอะนะ ดู ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบาดแผลของเขาก่อนนะ ดูนะ น่ากลัวไม่น่ากลัวนะ รอยโดนฟันหรือว่าโดนยิงไม่รู้นะแล้วก็นี่ แล้วก็ตรงบ่าด้วยนะทุกคน เกี่ยวกับรอยโดนไฟไหม้โดนเผามา คันนี้มาจากฝั่งนู้นมานะ <coughs> ตอนนี้ ถ้าผม รับได้สู้ผมดู เขากูว่าเก่งเขาขาดเลยนะ ทุกคนเดี๋ยว ผมจับได้ เดี๋ยวผมจะกลับไปตาม พรรคพวกผมหรือว่า ลูกศิษย์ลูกหาผมก่อนแล้วก็ซึ่ง จะมาจับตัวแล้วก็ส่งไปพุ ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าคงจะไม่มีนะ เราจะใช้ คาถาบังตัวนะทุกคน บังตัวแปลว่าให้ หายนะเราจะ ใช้บังตัวเขาเพื่อ ชาวบ้านจะไม่เห็นหรือว่าอะไรนะ นี่ทุกคน เราจะใช้คาถาบังตัวให้หาย วังนะโม อามากกว่าอามากกว่าอะไรครับทุกคน ตอนนี้ผมใช้คาถาบางเลยนะ เพื่อไม่ให้ชาวบ้านหรือว่าใครมาเห็นนะเดี๋ยว ก่อนเราจะ กลับไปนะจะให้ พี เอส ซี เห็นเป็นควันตาอีกทีหนึ่ง ว่าขายังอยู่เปล่าหรือว่าจะไปไหนที่มองไม่เห็นคือว่าผมใช้คาถาบังตานะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนะแล้วก็ผมจะต้องไปดึง ใบไม้ออกก่อน โอเค เนี่ย เนี่ยนะทุกคน ซึ่ง ผมใช้ใบไม้ บางตัวเมื่อกี้แต่ตอนนี้ผมดึงออกให้ พี เอส ซี ได้เห็นอีกทีนึงว่ายังอยู่และธาตุเหมือนเดิมนะทุกคนเอาอันนี้ เราจะ บางบางตัวให้ไม่มีใครเจอนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง ยังอยู่ในต้นไม้ต้นนี้อยู่นะ พี เอส ซี อาจจะมองไม่เห็นนะแต่คนที่มองเห็นคือผมคนเดียวเนี่ยเขากำลังจ้องมองผมใหญ่นะไม่เป็นไร ผมจะฝากไว้ตรงนี้ แล้วก็คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ผมจะมาต่อนะจะมาให้คืนจับแต่ผมไม่สามารถถ่ายให้ พี เอส ซี เห็นได้ผมจะดีไม่ดีผมจะพา อาจารย์ของผมที่อยู่ใกล้ๆนี้มา จับแล้วก็ซึ่งกลับไปส่งด้วยนะผมก็เพิ่งกลับมา จากพม่ายังไม่นานหรือว่าฝั่ง ลักกะเลียงนี่เองเอาอย่างนี้ทุกคนในคืนนี้เราจะฝาก คนที่ชอบทำร้ายหรือว่าอะไรนะคนที่ พูดได้คำเดียวคือว่าหลอนวิชานะทุกคนผมเพิ่งเคยพบเคยเห็นคนที่หลอนวิชาเป็นอย่างนี้อาจารย์ผมบอกว่าอันตรายคนที่หลอนวิชาเนี่ยถ้าเราไม่แกร่งกล้าจริงเราจะ เดือดร้อนเอาให้นี้เดี๋ยว ก็เอาอย่างนี้ทุกคนตอนนี้ก็ ไฟฉายผมก็ อยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมได้เก็บไว้ข้างล่างนู้นนะ ซึ่งผมได้ต่อสู้กับเขาผมต้องตามหาไฟฉายของผมก่อนนะ พี พี เอส ซี คนไหนเข้ามาก็ ตอนนี้ก็เริ่มจับมือแล้วเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีวันนี้เรามาล่า ท้าโดยตรงแล้วก็มาล่าไม่พอมาปรับโดยตรงเลยนะถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวทุกคนแต่สำหรับคืออื่นแล้วอาจจะน่ากลัวหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆป้านะถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าไปวิ่งใส่เด็ดขาดถ้าเราไม่มีของดีนะถ้าเราจับตัวเขาเผื่อของเนี่ยจะเข้าตัวเราก็เป็นไปได้แต่ผมกลับไปเนี่ยผมต้องกลับไปใช้น้ำมนต์เพื่อที่ว่าล้างมือล้างเท้าล้างอะไรสักอย่างนะเอานี้ คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสไม่โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะปล่อยอีกช็อตหนึ่งคือดวงวิญญาณเฮี้ยนครูสาวที่โดนคลื่นใจทุกคนเห็นแล้วน่ากลัวมากเขาวิ่งมาทำร้ายผมเลย และในค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อนครับผมสวัสดีครับ